การเพาะปลูกแบบไฮโดรโปนิกควรจะใช้ปุ๋ยตัวไหนดี ปุ๋ยในเครือของ Join&Coin มีตัวไหนที่เหมาะสมบ้าง คือจริงๆครับตัวไฮโดรโปนิกเนี่ยนั่นก็คือการเพาะปลูกต้นไม้โดยที่ไม่มีดินก็คืออยู่ในน้ำเพาะผ่านน้ำซึ่งการเกษตรแบบนี้เขาก็จะมีตัวปุ๋ยของเขาเองโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับส่วนของ Join&Coin สามารถที่จะเอาไปเสริมเพิ่มเติมได้ไหมสามารถเสริมเพิ่มเติมได้ครับอาจจะเป็นปุ๋ย JC 63 ก็ได้ที่จะเป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงแนะนำปุ๋ยเม็ดด้วยทั้งที่ปุ๋ยเม็ดเนี่ยเขาผลิตขึ้นมาเพื่อหว่านลงดินต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าต้นไม้เนี่ยมันกินอาหารได้2ทางคือทางรากกับทางใบตัวปุ๋ยเม็ดเองเนี่ยมันผลิตขึ้นมาให้ต้นไม้กินทางรากถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการคือบดให้ละเอียดแล้วผสมน้ำแล้วก็ใส่อยู่ในน้ำที่เอาไว้เพาะปลูกต้นไม้เนี่ยธาตุอาหารเหล่านี้มันก็อยู่ในน้ำเหมือนกันนะมันก็จะละลายอยู่ในน้ำแล้วก็ต้นไม้ก็จะได้ดูดซึมสารอาหารจากปุ๋ย JC 63 หรือปุ๋ยทองล้นหรือมูลค่าก็ได้นะฮะผ่านทางรากของเขาแต่ที่ผมแนะนำเป็นปุ๋ย JC 63 มากที่สุดนั่นคือก็เพราะว่าปุ๋ย JC 63 มีธาตุอาหารที่มากเข้มข้นและครบครันเนื่องจากว่าการปลูกต้นไม้แบบไฮโดรโปนิกเนี่ยอินทรีย์วัตถุกับจุลินทรีย์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้อยู่บนดินไงจริงไหมตัวที่2ก็คือตัวปุ๋ยน้ำครับตัวปุ๋ยน้ำเราฉีดพ่นให้ทางใบอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับอาจจะใช้ปุ๋ยน้ำที่เป็น JC 301 บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากหรือจะเป็นดอกผลคือตัว F+ ที่จะเน้นแคลเซียมโบรอนนะครับแล้วก็จะมีตัวฮิวจะเป็นอาหารเสริมช่วยเคลือบต้นไม้ทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นอันนี้ฉีดพ่นให้ทางใบได้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อรานะครับก็อาจจะเพิ่มตัวแอคมี่เข้าไปด้วยนอกจากแอคมี่จะช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแล้วยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้ทำให้ต้นไม้แข็งแรงมากขึ้นตัวพลัสก็ยังใช้ได้นะฮะตัวพลัสก็คือตัวกรดอะมิโนฉีดพ่นให้ทางใบได้ก็จะมีอยู่2สูตรนะครับพลัส1กับพลัส2พลัส1เอาไว้บำรุงต้นพลัส2เอาไว้บำรุงดอกผลนะครับแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนั่นก็คือเดอะฮีโร่ซึ่งเป็นปุ๋ยผงตัวปุ๋ยผงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไว้ให้ต้นไม้กินทางรากก็ได้หรือทางใบก็ได้นะครับถือว่าเป็นปุ๋ยสูตรเข้มข้นเลยจะเน้นเรื่องของแมกนีเซียมกำมะถันแล้วก็ธาตุอาหารเสริมอีกมากมายนะครับตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยผงละลายน้ำได้เลยก็สามารถที่จะใช้ได้ซึ่งแนวทางนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้กับไม้น้ำหรือไม้ที่เพาะปลูกลอยน้ำอยู่ได้หมดเลยนะฮะไอ้ต้นไม้ที่ไม่ได้ปลูกบนดินน่ะสามารถใช้ได้หมดครับส่วนไม้น้ำสามารถที่จะใช้ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเม็ดใส่ลงไปได้เลยธาตุอาหารมันก็จะละลายอยู่ในน้ำนั่นแหละครับผมแล้วต้นไม้มันก็จะได้กินธาตุอาหารที่อยู่ในน้ำผ่านปากใบผ่านรากของเขาได้หมดเลยอันนี้คือตัวปุ๋ยที่เหมาะสำหรับต้นไม้ประเภทไฮโดรโปนิกไม้น้ำไม้ที่ไม่ได้เพาะปลูกในน้ำได้หมดเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ